สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง Ardy ห้าสี่ Channel ครับเราอยู่ที่ป้อมอากราครับป้อมอากราก็คือเป็นป้อมปราการเก่าตั้งแต่สมัยสงครามเขาเรียกอะไรสงครามแถบๆนี้ก็จะมีพวกสงคราม สงครามแย่งชิงอาณาจักรกันสมัยก่อนนะฮะก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นป้อมคล้ายๆสร้าง ป้องกันเมือง ก็เรียกว่าเป็นป้อมอากรานะป้อมอากราก็อยู่ที่เมืองอากรารัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียครับ ก็ plan บรรยากาศเมื่อกี้เราเพิ่งซื้อบัตรตรงนี้ครับเพื่อนๆนะซื้อบัตรมาเขาคนไทยเขาลดให้สี่สิบ สี่สิบรูปี อันที่จริงมันเป็นส่วนลดเขาบอกว่าเราไปเที่ยวทัชมาฮาลมา หลังจากเราไปเที่ยวทัชมาฮาลมาเขาจะมีส่วนลดให้เราเราก็เลยเสียแค่สี่สิบรูปีครับ สรุปก็คือเราไม่สามารถเพื่อนๆนะเราไม่สามารถที่จะนำกล้อง GoPro ขึ้นไปได้แล้วก็ คือเมื่อกี้เนี่ยผมจะ ขึ้นไปด้านบนอันที่จริงเราซื้อบัตรไปแล้วสี่สิบรูปีใช่ไหมพอซื้อเสร็จเราก็จะเดินทางขึ้นไปเที่ยวชมป้อมด้านด้านบนแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ พอไม่ให้เอาไม่ไม่ไม่ให้กล้องไม่ให้กล้องเข้าไปเราก็ไม่อยากจะเดินเที่ยวแล้ว ทั้งๆที่เสียเงินไปแล้วสี่สิบรูปี <laughs> เราก็ไม่อยากจะเข้าไปเดินเที่ยวแล้วฮะเพราะว่า คืออันที่จริงนี่ป้อม ป้อมโบราณต่างๆเนี่ยผมก็เคย ที่อินเดียผมก็เคยไปมาหลายที่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ใจปูรัฐราชาสถาน ตรงแถบแถบนั้นก็จะมีป้อมปราการแบบนี้ก็หน้าตามันก็คล้ายๆกันเนี่ยฮะเป็นป้อมเป็นป้อมโบราณสร้างด้วยหินทรายสีแดงเนี่ยครับประมาณนี้ฮะ ก็เมื่อกี้เสียเงินเข้า <laughs> เสียเงินแล้วสี่สิบรูปีแต่ว่า ก็ ถ้าไม่ให้ไม่ให้เอากล้องเข้าไปเราก็คงไม่เข้าไปครับเพื่อนๆครับสรุปว่าเราเสียเงินฟรีครับเพื่อนๆฮะสี่สิบรูปีนะฮะ เราก็คงจะต้อง ถ่ายเก็บบรรยากาศอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง นะครับเนี่ยครับมันเป็นป้อมปราการป้อมโบราณนะฮะเนี่ยฮะเป็นน่าจะเป็นของราชวงศ์ สมัยก่อนก็คือราชวงศ์มูกุลครับที่มีอำนาจแถบอยู่แถบๆนี้ฮะรอบๆนี้ฮะก็จะสร้างด้วยหินทรายสีแดงแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ป้อมปราการหรือเป็นวังต่างๆที่อินเดียเขาก็จะสร้างด้วยเนี่ยฮะหินทรายสีแดงตรงนี้ครับ ก็ซึ่งผมก็ไปเห็นมาแล้วที่รัฐราชาสถานที่ เมืองใจปู้แล้วก็เมืองจอร์ดปู้ฮะก็จะมีป้อมแบบนี้ครับก็สรุปว่าเราคงไม่เข้าไปข้างในครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เอากล้องโกไม่ให้เราเอากล้อง GoPro เข้าไปเราก็คงสรุปว่าเราคงไม่ไม่ไม่เข้าไปครับเนี่ยฮะเราก็จะอยู่บริเวณแถบนี้ area แถบนี้ครับ เนี่ยฮะ สรุปว่าเราอดครับเพื่อนๆฮะเราอดเราอดที่จะเข้าไป อ่าเที่ยวชมด้านบนของป้อมอากราตรงนี้ฮะ เป็นป้อมอากราสมัยโบราณ ด้านล่างก็จะเป็นคูคลองระบายน้ำเนี่ยครับประมาณนี้ฮะ เป็นคูคลองระบายน้ำ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันครับเพื่อนๆฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นคูคลองเพื่อระบายน้ำครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ โอเคครับเพื่อนๆก็เรารู้เรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปชมอ่าอย่างด้านบน ก็สรุปว่าเสียเงินฟรีครับสี่สิบ สี่สิบรูปีฮะ ก็ถือโอกาสเข้ามา <laughs> เดินชม บริเวณด้านล่างดีกว่าเนี่ยตรงนี้ฮะ เราก็ชมข้างๆป้อมดีกว่าเราเราไม่ได้เข้าไปข้างในเราก็ชมด้านข้างตรงนี้ Sorry
No, inside no.
อ๋อเขาไม่ให้เข้ามาเขาไม่ให้เข้ามาเดินโอเคเราคงต้อง back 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 กลับ so I I pay a ticket for for forty rupee then I can uh, he cannot allow GoPro inside.
हाँ, not allowed. Not allowed.
Yeah, I
Inside.
yeah uh, that's over my then I I'm not go inside.
Ji.
<laughs> I come back <laughs> I come back to my hotel, so it's okay.
Okay.
<laughs> Thank you, sir.
Welcome.
Yeah. ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เมื่อกี้เขาก็บอกว่าจริงๆมันเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปอะครับ เราก็เลยแบบต้อง อ่าก็บอกว่าทริปนี้ทริปป้อมอาก้าก็คงชิมชิมลางแค่นี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้านนอกก็พอ ก็ มันก็เหมือนกับ อันที่จริงแล้วผมไปเจอป้อมที่อลังการใหญ่โตมากกว่านี้อีกครับอ่าที่ผมไม่เข้าไปเพราะอะไรเพราะว่าผมว่าป้อมอาก้ามันยังเป็นป้อมที่มันไม่ใหญ่มากไม่ได้อลังการเวอร์วังมากเหมือนที่อ่าป้อมราชาสถานที่ป้อมราชาสถานที่ใจปู ป้อมตรงนั้นน่ะอ่าจะใหญ่โตอลังการมากกว่านี้อีกครับเพื่อนๆครับ รูปแบบก็ อาจจะเป็นเขาสร้างด้วยหินทรายสีแดงครับตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินไปฝั่งนู้นนะผมเหมาตุ๊กๆมาครับเพื่อนๆฮะผมเหมาตุ๊กๆมาเที่ยววันนี้อ่าทั้งวันก็พอดีพี่บังเขาจอดรอผมอยู่ตรงโน้นโซนด้านนี้ก็จะเป็นช่องขายขายบัตรขายตั๋วครับเนี่ยฮะ ตรงนี้เราไม่เข้าใจว่าเขาจัดงานอะไรครับเพื่อนๆฮะเนี่ยฮะเขาจะมีหอมด้วยกลิ่นดอกไม้หอมมากๆเลยตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาจัดงานอะไรไม่ไม่แน่ใจเนี่ยฮะเป็นจัดงาน เนี่ยฮะจัดงานเป็น hotel อ๋อ hotel restaurant Association Agra เขาคงเป็น tourism ฮะ tourism อ่าเป็นการอีเวนต์ของ tourism ครั้งที่ยี่สิบเจ็ด อ่าครั้งที่อ่าเดือนกันยา September ยี่สิบเจ็ดอ๋อเขาจัดงาน tourism ครับเนี่ยฮะ โอ้ thank you uh, one thank you yeah let me what what call อ๋ออย่าอ่าเนี่ยฮะเขาใจดี <laughs> เขาใจดีครับให้เขาแบบอ่าตรงถ่าย yeah thank you so sweet so sweet thank you thank you โอ้ เมื่อกี้ทานแล้ว so sweet so sweet <laughs> เมื่อกี้นี่ได้ทานนะได้ทานนะฮะ เป็นของหวานตรงนี้ฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาให้ทานเนี่ยวัน วันมอ <laughs> นะฮะ พอดีเจ้าหน้าที่เขาจัดงาน เอ่อ อ่า yeah tourist tourism in Agra เนี่ยฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกันยาเนี่ยเริ่มงานเนี่ยลองชิมครับ เจ้าหน้าที่เขาใจดีมากให้เราชิม Yeah, so sweet, good. Thank you. Thank you so much. อ่าเนี่ยครับเพื่อนๆฮะอ๋อมีการ อ่าถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ก็เนี่ยครับเป็นงานจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวในวันที่ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็คงจะเป็นช่วงท้ายๆของคลิป อาร์ ดี on Tour ฮะตอนนี้เราอยู่ที่อักราเมืองอักรา รัฐ อุตตรประเทศกำลังเคี้ยวเคี้ยวของหวานอยู่ <laughs> หวานมาก ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นป้อมอักราครับเพื่อนครับ ก็สร้างตั้งแต่ สมัย อาณาจักรโมกุลครับรุ่งเรืองครับเมื่อก่อนนะอยู่แถบๆนี้เขาจะปกครองอ่าอินเดีย ว่ากันว่าอาณาจักรโมกุลนี่ก็สามารถปกครองอินเดีย เกือบ แทบจะทุกภูมิภาคของอินเดียครับเพื่อนๆนะ นี่ครับป้อมป้อมอักรา ป้อมปราการอ่า ป้องกันเมืองสมัยสมัยโบราณ เนี่ยแยกตรงนี้ก็จะมี เนี่ยฮะ อนุสาวรีย์ตรงนี้ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ เอาละครับก็คงจะเป็นช่วงก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายจะรีบรีบมาแล้วก็รีบไปครับเพราะว่าเราไม่มีเวลามากเราต้อง กลับไปเที่ยวต่ออีกเมืองหนึ่งครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับชมช่อง อาร์ ดี on Tour ถ้าไลค์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ให้กับช่องเราด้วยสำหรับคลิปนี้คงจะลาไปก่อนนะครับบาย